มาดูกฎ สาม ข้อนะคะ ที่จะทำให้เราหายงง แล้วก็เข้าใจวิธีการใช้ว่าเมื่อไหร่เราจะใช้คำว่า I'm not และก็เมื่อไหร่เราจะใช้คำว่า I don't นะคะ ถ้าเข้าใจ สาม ข้อนี้แล้วจะทำให้เราใช้ได้อย่างมั่นใจขึ้นด้วยค่ะ มาดูกฎข้อที่หนึ่งค่ะ ข้อที่หนึ่งถ้าเราจะพูดคำว่าฉันไม่ และตามด้วยกริยานะคะ ถ้าเป็นแบบนี้ ทุกคนจะรู้ไหมนะกริยาคืออะไร มาดูค่ะคุณครูจะทวนให้ฟังนะคะ กริยาคือการกระทำ การกระทำเช่นอะไรบ้าง ก็จะมีกิน ดื่ม เดิน เที่ยว เล่น วิ่ง ซื้อ ขาย ประมาณนี้ นี่คือกริยาก็คือการกระทำนะคะ ถ้าพูดว่าฉันไม่ แล้วก็ตามด้วยการกระทำอะไรก็ตาม หรือกริยาอะไรก็ตาม แบบนี้เราจะบอกว่า I don't นะคะ มาดูตัวอย่างค่ะ ตัวอย่างนะคะ เช่น ฉันไม่กินอาหารทะเล ถ้าเป็นแบบนี้ใช่ไหมคะ มันจะมีคำว่าฉันไม่ แล้วก็ตามด้วยคำว่ากิน ซึ่งเป็นกริยา ก็จะเข้ากฎข้อที่หนึ่งก็คือว่าใช้ I don't นะคะ ก็คือ I don't eat seafood ง่ายๆอย่างนี้เลยค่ะ อีกสักตัวอย่างนะคะ ฉันไม่ดื่มกาแฟนะคะ ก็จะเข้ากฎเหมือนเดิมก็คือฉันไม่ แล้วก็ตามด้วยกริยาก็คือคำว่าดื่ม ก็จะใช้อะไรคะ I don't ใช่ไหมคะ I don't drink coffee กฎข้อที่สองค่ะ ถ้าเราพูดว่าฉันไม่ และก็ตามด้วยคำขยาย ซึ่งภาษาอังกฤษเขาใช้คำว่า adjective นะคะ คำขยายมันก็คือไม่ได้เป็นคำกริยานะ มันไม่ได้เป็นการกระทำ แต่คำขยายมันคือจะขยายให้รู้ว่าประธานน่ะเป็นแบบไหนนะคะ เช่น สวย หล่อ สูง เตี้ย รวย จน หิว ไม่หิว อิ่ม อะไรอย่างเงี้ยนะคะ คำพวกเนี้ยเราจะใช้คู่กับ I'm not นะคะ มาดูตัวอย่างค่ะ ฉันไม่อะไรดี ฉันไม่สวย I'm not beautiful ฉันไม่หิว I'm not hungry ฉันไม่ได้สูง I am not tall กฎข้อที่สามค่ะ ก็คือว่าถ้าเราพูดว่าฉันไม่และก็ตามด้วยคำนาม คำนามก็คือคำที่เราเอามาเรียกคนสัตว์สิ่งของสถานที่ อาชีพ อะไรแบบนี้หรือชื่อก็ใช่ค่ะ คำพวกนี้เวลาที่เราใช้เรียก เช่นอะไรเดียว คนจีนก็คือ Chinese คนไทยก็ไทย คุณหมอก็ doctor คุณครูก็ teacher หมา dog อะไรปากกา pen โรงเรียน school คำพวกเนี้ยถือว่าเป็นคำนาม เวลาที่เราเอามาใช้บอกว่าฉันไม่ใช่หรือฉันไม่จุดๆๆอย่างเงี้ยนะคะ แล้วตามด้วยคำนามพวกเนี้ยเราจะใช้ I'm not ลองดูค่ะ ฉันไม่ใช่คนจีน I'm not Chinese ฉันไม่ใช่คุณหมอ I'm not a doctor ฉันไม่ใช่เจนี่ I'm not Jenny โอเคไหมคะ เรารู้กฎสามข้อกันแล้วใช่ไหมคะ ลองทำแบบทดสอบให้คุณหน่อยสิ ว่าเราจะใช้ถูกไหมนะคะ โจทย์มีอยู่ว่า ฉันไม่กินเนื้อหมู ต้องใช้อะไรอะ A I don't eat pork. B I am I'm not eat pork. เอาอะไร A หรือ B ตอบไว้ใต้คลิปให้คุณหน่อยค่ะ ฝากไว้นะคะสำหรับนักเรียนคนไหนที่กำลังหาคอร์สเรียนภาษาอังกฤษอยู่ค่ะ อยากได้คอร์สเรียนที่สอนสนุกเข้าใจง่ายๆแล้วใช้ประโยชน์ได้จริงๆนะคะ คุณครูขอฝากเป็นคอร์ส เอ็น เอฟ ค่ะจาก Cream Cake English ไว้ด้วยค่ะ ในคอร์สนี้สอนโดยครูชาวไทยค่ะ ครูชาวอังกฤษแล้วก็ครูชาวอเมริกัน ซึ่งครบสามสัญชาติเลย ผู้เรียนจะได้ทั้งในเรื่องของการฟังการพูดแล้วก็การสนทนา การคิดประโยคโต้ตอบให้ได้อย่างรวดเร็วนะคะ ได้เรื่องของสำเนียงด้วยค่ะ และก็ได้เรื่องของการแปลไปด้วยค่ะ ใครที่สนใจสามารถพิมพ์คำว่าสนใจเข้ามาที่ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะคะ หรือจะส่งมาทาง inbox ของ Facebook ค่ะ หรือว่า inbox มาทาง ไลน์ ได้เช่นกันค่ะ แล้วไว้เจอกันคลิปวิดีโอหน้านะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ